ราคาอ้อยเบื้องสุดท้าย ราคาต่ำกว่าเบื้องต้น ชาวไร่อ้อยจ่ายคืนไหม ชดเชยให้อย่างไร สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รับชมช่องของบ่าวส้นสมอดำผู้เดียวดาย สู่ขู่สุคนนะครับ คลิปนี้เราก็มาคุยกันนะครับพี่น้อง ซึ่ง ในปีนี้นะครับฤดูกาล ที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ก็มีหลายเขตที่จะบ่ได้เงินตามนะครับ ซึ่งมีการประมาณการออกมาแล้วนะครับ ซึ่งจากหลายหน่วยงานนะครับให้ความเห็น ตรงกันนะครับว่าเงินตาม หลายเขตอาจจะชวดเงินตามเด้อพี่น้องเด้อนะครับจะมีบางเขต มีเขตหนึ่งกับเขตห้านะครับที่จะได้ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องเขตหนึ่งและเขตห้านะครับ เขตหนึ่งก็มีโรงงานน้ำตาลทิพย์สุโขทัยอุตรดิตถ์นะครับ และไทยกาญจนบุรีนะครับ ที่ จะได้รับ และเขตห้าสุพรรณบุรีนะครับ สามแห่งสามโรงงานก็ดีใจนำนะครับพี่น้อง ซึ่งราคาอ้อย นั่นจะมีสองราคาตามระเบียบ นะครับ ก็คือมีราคาอ้อยเบื้องต้นนะครับที่คิดให้ไปแล้วสำหรับในฤดูกาลที่ผ่านมา หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ และราคาอ้อยเบื้องสุดท้ายนะครับ จะคิดคำนวณหลังจากเดือนกันยายนนะครับ หลังจาก สามสิบ กันยายนนะครับจะมีการคิดคำนวณให้นะครับการกำหนดราคาอ้อย จะอิงตามราคาน้ำตาลทรายดิบตลาดโลกคือตลาดนิวยอร์ก นะครับ จะนำมาคิดคำนวณไม่ว่าจะเป็นราคาอ้อย เบื้องต้น และราคาอ้อยเบื้องสุดท้ายนะครับพี่น้อง สำหรับอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของ ไทยเฮานั่นนะครับการผลิตน้ำตาลก็มี การผลิตน้ำตาลทรายดิบ น้ำตาลทรายขาวและน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ ซึ่งราคาอ้อยเบื้องต้น ได้จากการประมาณการรายได้สุทธิทั้งหมด หารด้วยปริมาณ อ้อยเข้าหีบ นะครับ ซึ่ง ในปี หกหกทับหกเจ็ด ประมาณการอ้อย เข้าหีบไว้ที่เก้าสิบล้านตันนะครับ จึงนำมาหารด้วยตรงนี้นะครับพี่น้อง ส่วนราคาอ้อยเบื้องสุดท้าย นั่นจะคิดคำนวณได้จากรายได้สุทธิทั้งหมด ที่ขายน้ำตาล ไปได้จริงๆนะครับพี่น้อง และหารด้วยปริมาณอ้อยที่เข้าหีบจริงๆก็คือแปดสิบสองล้านตันสำหรับในปีหกหกทับหกเจ็ดนะครับ ซึ่งราคาอ้อยเบื้องต้นและเบื้องสุดท้ายนะครับ ใน แต่ละปีนะครับที่ผ่านมาก็มีบางปีก็ได้ สำหรับ เงินตาม ของพี่น้องนะครับ ซึ่งในปีหกหกทับหกเจ็ดราคาอ้อยเบื้องต้น หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับแต่ว่าเบื้องสุดท้ายนั่นจะอยู่ที่ เท่าไหร่นะครับ ประมาณการไว้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาท นะครับพี่น้อง บ่น่าจะเกินนี้หรือบ่นะครับ สำหรับปีหกห้านะครับ ราคาอ้อย หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะครับ ราคาอ้อยเบื้องสุดท้าย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับคือได้เพิ่มนะครับ ปีหกสี่นะครับพี่น้อง หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทนะครับราคาอ้อยขั้นสุดท้าย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก บาท นะครับ ซึ่ง ในปีหกสี่นั่นนะครับ ก็มีเขตสองที่บ่ได้เขตเดียวนะครับนอกนั้นได้หมดนะครับ ปีหกสามนะครับราคาอ้อยเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ส่วน เบื้องสุดท้ายนะครับ หนึ่งพันสอง บาทนะครับก็ได้เงินตามทุกเขตปีหกสองนะครับ ราคาอ้อยเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ส่วนเงินตามแปดร้อยแปดสิบแปด บาทก็ได้เงินตาม นะครับทุกเขต ส่วนปีหกหนึ่งนะครับ ราคาอ้อยเบื้องต้นนะครับเจ็ดร้อยบาท ส่วนราคาอ้อยเบื้องสุดท้าย หกร้อยแปดสิบ บาทนะครับสำหรับปีหกหนึ่งนั่น ก็ติดลบพี่น้องบ่ได้เงินตามเลยนะครับสำหรับปีหกหนึ่งปีหกศูนย์ ราคาอ้อยขั้นต้นแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ส่วนราคาอ้อยเบื้องสุดท้ายเจ็ดร้อยแปดสิบบาท เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับพี่น้องก็ติดลบบ่ได้เงินตามคือกันนะครับ ปีห้าเก้าราคาอ้อยเบื้องต้น หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับส่วนราคาอ้อยเบื้องสุดท้าย หนึ่งพันแปดสิบสาม บาทนะครับพี่น้องก็ได้เงินตามสำหรับปีห้าเก้า ปีห้าแปดนะครับราคาอ้อยเบื้องต้นแปดร้อยแปดบาทราคาอ้อยเบื้องสุดท้ายแปดร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะครับก็ได้เงินตามคือกันนะครับสำหรับปีห้าแปด ปีห้าเจ็ดนะครับราคาอ้อยขั้นต้นเก้าร้อยบาทนะครับส่วนราคาอ้อย ขั้นสุดท้ายแปดร้อยห้าสิบสี่บาทติดลบซึ่ง ในปีห้าเจ็ดพี่น้องก็ได้เงินตาม ตาม สิบปีนะครับย้อนหลังมานะครับก็มีการติดลบ อยู่นะครับพี่น้องคือสามปีนะครับ นอกนั้นก็จะได้เงินตาม ซึ่งราคาอ้อยเบื้องสุดท้ายจะสูงกว่าราคาอ้อยเบื้องต้นก็อยู่ที่ ราคาน้ำตาลสิขึ้นหรือลงนะครับพี่น้อง ซึ่ง ก็ต้องเปรียบเทียบดูสำหรับในฤดูกาลนี้การ คิด นะครับปีหกหกนั่น ราคาอ้อยเบื้องต้นคิดคำนวณจาก ราคาน้ำตาลที่สูงพอสมควรนะครับแต่พอขายน้ำตาลได้จริงๆราคาน้ำตาลผันผวน ลดต่ำลงนะครับเหตุผล ก็จากอุปทานน้ำตาลในตลาดโลกที่บราซิลผลิตได้เยอะนะครับจึงทำให้ การคำนวณราคา ก็แตกต่างนะครับพี่น้อง ซึ่ง ราคาอ้อยเบื้องสุดท้ายต่ำกว่าราคาอ้อยเบื้องต้นนั่นนะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยเฮาบ่ต้องจ่ายนะครับพี่น้อง แต่จะเป็น กองทุนนะครับที่จ่ายให้นะครับซึ่งกองทุนนำเงินมาแต่ไส หักจากพี่น้องในช่วงต้นฤดูกาลนะครับ หักจากพี่น้องเพื่อเข้ากองทุน ไปไว้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็คือหักจากพี่น้องและโรงงานน้ำตาลนะครับ ในแต่ละปี ที่นำไปเก็บไว้ในกองทุนเพื่อนำมาจ่ายหากราคาอ้อยเบื้องสุดท้าย ต่ำกว่าราคาอ้อยเบื้องต้นนั่นเองครับทางกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ จะเป็นผู้จ่ายให้กับโรงงานน้ำตาลนะครับส่วนพี่น้องเฮาที่ได้รับเงินเบื้องต้นสูงมาแล้วบ่ต้องจ่ายคืนนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นำมาฝากพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ